สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ บรรยากาศที่บ้านน้องรุ่งฟ้านะคะแม่แม่ค่ะ น้ำก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ น้ำท่วมนะคะแม่แม่ ไม่ใช่ขึ้นเยอะอย่างเดียวนะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเลยนะคะ ก็เป็นช่วง ช่วงเย็นนะคะ ที่พ่อล้วนนะคะ ก็พาสี่สาวนะคะ เออห้าสาว พาห้าสาวเออออกเดินกินหญ้านะคะ ออกกำลังกายนะคะน้องไม่ได้เดินหลายวันนะคะ พ่อล้วนก็พาออกเดินกินหญ้านะคะ อืม ดูค่ะ โอ้ยเนาะไม่ได้เที่ยวป่านะคะแม่ค่ะ เดินเลาะแถวนี้แล้วกันนะ นางก็กินดีดีค่ะ ดูค่ะโอ้ยเนาะ กินดีมากเลยนะคะ นางกินดีมากเลยนะคะ อืม ค่ะมีหญ้าให้กินเนาะแต่เข้าไปไม่ได้นะคะ ก็ เอ่อเป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อเป็นร่มเงาในวันต่อไปในวันข้างหน้านะคะ กินลูกลูกกิน กินเข้าไปคือสิแซ่บเนาะ พอล้วนพาไปอาบน้ำมาแล้วนะคะห้าสาวนะคะ ก็พามาเดินกินหญ้านะคะ กินน้ำให้อิ่มเอ่อกินหญ้าให้อิ่มก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านเนาะ แวะเข้าบ้านนะคะ ดูค่ะน้องรุ่ง อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> โชคดีนะคะที่แบบเออก็ยังมีหญ้าให้กิน ถึงว่าจะได้ไม่หลายวันนะคะ ก็ยังมีเออเดินให้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็เดินกินหญ้านะคะ ก็ยังดีเอ่อที่มีหญ้าให้กินเนาะ แต่เออ จะกินทั้งวันไม่ได้นะคะ ก็กินเออเป็นช่วงเย็นนะคะ อากาศเย็นๆเนาะจะให้เดินกินหญ้านะคะ อืมนางเหมือนจะอร่อยมากเลยนะคะ เอากินลูกเข้าไปไม่ได้นะเข้าไปก็ป่าราบเลยนะคะแม่แม่ค่ะ อยากให้นางเข้าไปกินเนาะแต่นางก็เข้าไปไม่ได้นะคะ กินยังน่ะนะ ต้นอะไรนะพ่อแม่อ่าฟ้าใสกินอ่ะ พ่อ พ่อล้วนไม่ได้ยินนะคะแม่ค่ะ อ่า ต้นอะไรเนาะแม่แหม่มก็ไม่รู้นะคะเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ภาษาเขมรแม่แหม่มก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะอืม เป็นภาพที่แบบ กินหญ้าชมวิวนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> กินหญ้าชมวิวเนาะ นะคะ ไปไหนคะไปไหนกัน เดินกินหญ้าแถวนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปนะ เพิ่งเข้าบ้านล่ะ อุ้ยอุ้ย จะไปกินข้าวเขาแล้ว อุ้ยสองสาวนะอย่าน้องรุ่งอย่าน้องรุ่ง น้องรุ่ง ไปลูกไปไปไปข้าวเขาลูก ข้าวเข้าไปลูก ไป ฮะ รุ่ง ดูค่ะ ไปไปลุงนี่ดูค่ะเด็กดื้อนี่ดูดูไปไป มามามา ไปลุงไปไปเร็ว จะสวัสดีกินอย่างเดียว ไปไปเร็ว โอ้ยดูน้องพอใจนะคะพยายามกินหญ้าเนาะ เข้าไปไม่ได้เหมือนแม่แม่นะคะ น้องพอใจพยายามมากเลยนะคะ หนูไม่มีที่กินเหรอลูก หนูตัวเล็กเนาะหนูเข้าไปไม่ได้เหมือนแม่แม่ เอาลูกค่อยๆกินลูกค่อยๆ อืม ยืนกินหญ้ากันนะคะแม่แม่ค่ะ หญ้าก็เยอะนะคะ อุ้ยหลายจะกินได้ไหมลูก โซ่โซ่นั่นโซ่นั่น อ๋อดูขายาเขียวๆเนาะ แต่พยายามกันมากนะคะ ระวังด้วยนะลูกรั้วหักนะคะ ระวังรั้วหักนะคะเด็กๆ โอ้ยโดยเฉพาะแม่แก้วตานะคะ ระวังรั้วหักนะคะลูก แม่แก้วตาพยายามมากเลยนะคะ หนูไม่ได้กินอย่างนี้นานแล้ว โจ้ติดอันนะพ่อ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้โหน้ำเยอะมากเลยนะคะแม่ๆค่ะ ดูค่ะโอ้ย เนาะท่วมเลยนะคะ ท่วมเลยนะคะเอ๊ะฝูงวัวไปตรงไหนนะ ป่าทางนู้นนะคะก็คือป่าที่น้องรุ่ง ป่าป่าไผ่นะคะเป็นทางนั้นนะคะ อืมนะคะมีวัวอยู่ที่เกาะนั่นนะคะ ก็ยังเหลือเกาะอยู่นิดเดียวนะคะ จากนั้นก็จะเป็น ป่าไผ่ที่น้องรุ่งน้องพอใจเคยไปนะคะ ห้าสาวไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ นางก็เตรียมจะเข้าบ้านนะคะ อุ้ยน้องรุ่งอยากขึ้นรถหรือเปล่าลูก ไปเลยนะคะ พอรุนก็พากลับบ้านเข้าบ้านแล้วนะคะ ฝากพ่อแม่นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ